มาแล้วค่ะสำหรับใครที่มองหา Honda HR-V อี เอช อี วี รุ่นไฮบริดอยู่เนี่ยมาพร้อมกับสีพิเศษ วันนี้จัดมาให้แล้วนี่ค่ะสำหรับชมนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าตลาดมากๆ และขายดีในรถมือสองตอนนี้เลย จัดมาให้ดูแล้วเนี่ยสำหรับคันนี้มาในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กับเลขไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น ได้สียูนิคอร์นหรือว่าสีพิเศษสภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดง รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าสนใจเนี่ยบอกเลยห้ามพลาดในคลิปเต็ม เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆของตัวรถเนี่ยว่าสภาพสวยน่าใช้แค่ไหน บอกเลยราคาจับต้องได้หายจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอน สนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะในช่อง SUV Honda มือสองนะคะวันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เนี่ยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง SUV ล้วนๆของค่าย Honda และบอกได้เลยว่าวันนี้ใครพลาดน่าเสียดายมากกับรถเข้าใหม่นะคะ ตัวท็อปสุดได้สีพิเศษไม่หลักหมื่นราคาสุดคุ้มมากๆนะคะคันนี้กว่าจะได้มานะคุณพี่บอกได้เลยว่าโอ้โหจัดซื้อเราเนี่ยทำงานหนักกันมากๆเลย และชมนี้เนี่ยคะป้ายแดงนะบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะวันนี้เพชรยนต์จัดมาให้แล้วนะคะราคาสุดคุ้มหายจากป้ายแดงไปเกือบโอ้โห สามสี่ แสนได้เลยนะคะวันนี้จัดราคาเบาๆมาให้คุณพี่คันนี้นะคะราคาถูกสุดในตลาดรถมือสอง เพราะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะมือเดียวสภาพสวยมากบอกเลยนะคะทางร้านเราเนี่ยนะคะกว่าจะไปเอาน้องมาได้นะคะโอ้โหงานหนักมากบอกได้แค่นี้ และได้ไปสวยคุ้มแน่นอน ได้ผ่านการตรวจรถมาให้แล้วทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการคุณลูกค้าค่ะห้าดาวเต็มทุกจุด และทางร้านมีการันตีเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะซื้อออกไปตรวจสอบเจอยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรวจสอบเจออะไรบ้างค่ะ อย่างเช่นพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยกอไม้มาไม่ไม่เดิมค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้เรายินดีคืนเต็มจำนวนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นรุ่น Honda HR-V นะคะ อี เอช อี วี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะท็อปสุดในรุ่น และได้เป็นรถ SUV ที่ขับสนุกนะคะประหยัดน้ำมันมากๆด้วย ใช้งานในเมืองก็ดีออกต่างจังหวัดก็คุ้มค่ะสำหรับตัวโฉมนี้ และได้สีพิเศษค่ะสียูนิคอร์นนั่นเองนะคะสภาพสวยมากรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลย ราคานะคะตัวค่าตัวน้องนะคะคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเแปดหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าถูกสุดในร้านแล้ว ถูกสุดในตลาดรถมือสองด้วยนะคะ บอกเลยไปเช็คมาแล้วอยู่ประมาณ แปดแสน กลางๆเนาะวันนี้จัดมาให้ค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทขอคนที่พร้อมจบก่อนเท่านั้น พร้อมจองก่อนเท่านั้นค่ะคันนี้นะคะมากับเลขไมล์วิ่งใช้งานอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ คุณพี่ไมล์แท้โรงงานด้วยนะ บอกเลยว่าเดิมเช็คได้แน่นอนค่ะ ด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้ามาให้ใหม่แล้วสวยๆหรูๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้ Honda สีฟ้าสภาพสวยค่ะ สติกเกอร์ อาร์ เอส มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยกันชนสีดำสภาพเดิมๆสวยๆนะคะงานสีไม่มีผิดเพี้ยน ไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยเดิมแบบนี้เลย มาพร้อมกับฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะใครที่ได้ไปนุชบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักแม็กขอบ สิบแปด สภาพสวยงามเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อย ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยางติดกับตัวรถมาใช้งานได้ยาวๆขับนุ่มทนทานแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าขาได้ไปเนี่ยใช้งานได้ระยะยาวเลยโป่งซุ้มล้อเดิม โป่งในซุ้มซุ้มล้อด้านในนะคะโครงสร้างนะ ไม่มีรอยพลิกคว่ำชนหนักนะคะ สภาพสวยแบบนี้การันตีให้เลย และในส่วนของรายละเอียดกระจกรอบคันคันนี้นะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะนี่เลย กระจกเดิมๆนะคะสติกเกอร์นี่นะคะได้ผ่านการตรวจรถมาให้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ รายการ เพราะฉะนั้นคันนี้ ห้า ดาวเต็มแน่นอนค่ะคุณลูกค้า และในส่วนของรายละเอียดกระจกมองข้างคันนี้นะคะสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับกล้อง Honda Lane Watch ค่ะ มีมาให้เรียมสันด้านข้างสภาพสวยแบบนี้เลย ใครมองหาอยู่นะคะสำหรับ SUV Hybrid นะคะแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะกับค่าย Honda ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ออปชันจัดเต็มได้เป็นตัวท็อป ฟังก์ชันระบบรักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยมีมาให้จัดเต็มแน่นอนนะคะราคาดีด้วย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วย กระจกรอบคัน part เดิมเปิดเข้ามาดูภายในคุณพี่คันนี้คุมโทนสีดำสภาพสวยๆเลยนะคะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังเดิมโรงงานค่ะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงสภาพสวย คอนโซลกลางนี่นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมีมาให้มาพร้อมกับจอทัชสกรีนค่ะรองรับส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto มีมาให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไมล์แท้โรงงานคันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะลูกค้าสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคอนโซลหน้าสภาพสวยดีไซน์แอร์มาให้ยาวแบบนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะสำหรับในส่วนของตัวซอกประตูค่ะหัวน็อตเมคอาร์คสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะนี่นะคะน็อตเดิมๆค่ะไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะน็อตสเปคเดิมโรงงานแผงประตูด้านข้างค่ะสวยงามแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวบอดี้โครงสร้างเนี่ยการันตีให้นะคะว่าเดิมโรงงานเช่นเดียวกันและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสาบีค่ะคันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะเรื่องตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตเดิมๆสเปคเดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะมาพร้อมกับแผ่นเพจสีดำเนี่ยค่ะอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วเช่นเดียวกันคุณพี่ขาคันนี้สีเดิมโรงงานสภาพสวยมากๆกระจกนะคะตัวหลังคาเป็นกระจกมาให้แล้วแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าภายในออปชั่นสวย นะคะขับไปเนี่ยเหมือนแบบว่าโปร่งแสงแน่นอนค่ะไม่ร้อนนะ และที่สำคัญเนี่ยค่ะห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะสามารถนะคะพับเบาะลงเก็บสัมภาระได้นะคะหรือว่าจะนั่งสามท่านเนี่ยก็ไม่มีแออัดนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยระบบแอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะสภาพสวยมาพร้อมกับตัวช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะมีมาให้ครบเลยแล้วก็มาพร้อมกับนี้เลยนะคะตัวโครงสร้างน็อตแต่ละจุดเมคอาร์คต่างๆนะคะมาในสภาพเดิมโรงงานนะคะแผงประตูด้านข้างเรียบเนียนกระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถค่ะมาในสภาพเดิมสีสวยเดิมแบบนี้ค่ะนี่สียูนิคอร์นนั่นเองนี่ค่ะลูกค้าจ๋าบอกได้เลยว่าสีนี้ขับแล้วนี่ค่ะมีเสน่ห์มากๆในท้องถนนสวยจริงนะคะสีจริงเนี่ยน้องสวยมากๆและดูแลง่ายไม่ได้ออกแบบขาวมุกขาวจ๋าไปนะคะคันนี้มันจะออกเหลือบ ขาวฟ้านะคะซึ่งเป็นสีที่สวยมากๆนะคะด้านท้ายตัวรถนี่ค่ะไฟท้ายดีไซน์มาให้แบบยาวเต็มระบบแบบนี้เต็มลำเลยนะคะสภาพสวยไฟท้าย แอล อี ดี ระบบเลยนะคะแล้วก็กันชนด้านหลังมาในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยนะคะตัวสัญลักษณ์สติกเกอร์ อาร์ เอส ต่างๆมาในสภาพเดิมโรงงานนะคะกระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมที่ปัดน้ำฝนเดิมโรงงานค่ะประตูด้านหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะคันนี้นะคะแล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบแน่นอนโครงสร้างต่างๆมาในสภาพเดิมโรงงานค่ะคุณพี่น็อตแต่ละจุด ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนนะคะแล้วก็นี่เลยแผ่นเอ่อ ถาดรองหลังมีมาให้แล้วนะคะอุปกรณ์เสริมต่างๆมีมาให้ครบนะด้านท้ายไม่มีริ้วรอยค่ะสภาพสมบูรณ์ประตูด้านหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะสวยงามมากๆค่ะคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานใช้ชีวิตประจำวันก็คุ้มค่าเพราะคันนี้ประหยัดน้ำมันถึงยี่สิบห้ากิโลลิตรเลยถือว่าคุ้มมากๆนะคะสีเดิมโรงงานค่ะสภาพสวยนะคะด้านข้างไม่มีการโดนชนหรือว่าโดนเบียดมาเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลมาดีมากๆเช่นเดียวกัน อ่ะภายในสวยมากคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคันก่อนหน้านี้ขายไปประมาณ แปดแสนหกหมื่น นะคะคันนี้ประหยัดคุ้มไปเลยนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่โครงสร้างต่างๆเดิมโรงงานนะคะการันตีมาให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาไมล์แท้ค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะน้องๆป้ายแดงราคาหายจากป้ายแดงไปถึงประมาณ สามสี่ แสนเลยคันนี้สุดคุ้มแน่นอนค่ะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้งสองข้างค่ะคุณพี่น็อตเดิมๆค่ะสเปคต่างๆมาในสภาพเดิมสติกเกอร์มีมาให้เห็นแบบนี้แล้วจากโรงงานน็อตแต่ละจุดไม่มีร่องรอยเลยสภาพสวยมาดูในส่วนของรายละเอียดงานออปชั่นกันบ้างค่ะคุณพี่คะนี้ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะได้กับพวงมาลัย multifunction สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับระบบ foot control ค่ะมาพร้อมกับตัวรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียง Siri ไมล์แท้ เจ็ดหมื่ มื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลค่ะคุณพี่ push start มีมาให้แล้วนะคะมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch ค่ะนี่มีมาให้จากโรงงานด้วยนะคะจอทัชสกรีนค่ะรองรับส่วนของตัว Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะระบบ Air Auto Push Start มีมาให้เนาะกล้องถอยหลังเนี่ยค่ะดูชัดเจนแบบนี้เลยดูสามมุมมองได้แบบนี้สภาพสวยนะคะเกียร์ออโต้และมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch ค่ะนี่นะคะออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตไร้สายมีมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้สภาพสวยขับนุ่มขับสนุกประหยัดน้ำมันค่ะคันนี้นะคะถือว่าน่าใช้งานมาก เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอยู่ในเกณฑ์ผ่อนที่กำลังดีมากๆสำหรับรถโฉมนี้นะคะและราคาป้ายแดงเนี่ยบอกเลยเลยว่าแรงแน่นอนป้ายแดงเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะ มาซื้อที่มือสองที่เพชรยนต์นะคะ การผ่อนเนี่ยลดลงไปประมาณ สามพัน สี่พัน ได้เลยเนาะวันนี้มาหานุชฟรีดาวน์ได้ด้วยค่ะไม่ต้องใช้งบดาวน์ด้วยนะป้ายแดงใช้งบดาวน์ถึง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะวันนี้มาหานุชฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่ะคุณพี่ค่ะนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามาได้เลยลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยหรือว่ามีบัตรเครดิตใช้งานมาเกินปีหนึ่งใบนะคะสามารถรู้ผลภายในสามสิบนาทีรับรถกลับบ้านได้ด้วยสนใจรายละเอียดข้อมูลการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยสภาพสวยค่ะมอเตอร์ไฟฟ้าบวกกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะใช้งานสองระบบประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะอัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าลิตรเลยนะคันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆได้ทั้งความประหยัดความพรีเมียมออปชั่นจัดเต็มราคาสุดคุ้มหน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องย้ำเครื่องไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมรถเดิมๆค่ะคันนี้น็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสภาพตัวรถบอกเลยเลยว่าเดิมโรงงานแน่นอนค่ะการันตีตัวรถมาให้แล้วเนี่ยสวยเดิมโรงงานแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มองหา SUV มือสองเป็นโฉมไฮบริดนะคะจัดได้เลยนะคะกับเจ้าตลาดของเราหรือว่าเป็นค่ายหลักของเรานั่นเองนะคะกับ Honda HR-V นะคะ อี เอช อี วี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ท็อปสุดแล้วเนี่ยและได้เป็นสีพิเศษด้วยมาในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะสนใจติดต่อคันนี้เข้ามาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์ยินดีคำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะก่อนจากกันนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่อยากได้รถมือสองหรือว่าอยากได้ SUV นะคะเป็นรถเก๋งกระบะต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อหนูเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะนุชขออนุญาตจบคลิปกันก่อนเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ